อาการตกขาวเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผู้หญิงกลัดกลุ้มกัน ปัญหานี้จัดการได้ด้วยการใช้ยาแก้ตกขาวแบบเจลจากยี่ห้อนี้ ซึ่งพัฒนาสูตรมากว่า ห้าสิบ ปี ช่วยบำรุงฟื้นฟูและลดอาการตกขาวผิดปกติให้กลับมามีความสมดุล พร้อมทั้งช่วยลดกลิ่นที่กังวลให้หายไป ด้วยส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติ จึงสามารถแก้ปัญหาอาการอื่นๆได้ เช่นลดการแสบคันในช่องคลอดกำจัดกลิ่นช่องคลอดไม่กระชับและลดอาการริดสีดวง อีกทั้งยังอ่อนโยนต่อผิวโดยไม่ทำลายผิวบริเวณจุดซ่อนเร้นอีกด้วย หากคุณเริ่มรู้สึกว่าจุดซ่อนเร้นเกิดอาการคันระคายเคืองหรือตกขาวเริ่มมีกลิ่นแนะนำให้ลองยาแก้ตกขาวแบบสอดชนิดเจลที่ใช้ได้อย่างสะดวก โดยใส่ปลายหลอดเข้าไปในช่องคลอดให้สุด จากนั้นบีบตัวเข้าไปให้หมดใช้วันละหนึ่งครั้งก่อนนอนภายในกล่องบรรจุไว้เจ็ดหลอดเล็ก ซึ่งควรใช้ต่อเนื่องกันเจ็ดวันหลังใช้อาการตกขาวและอาการอักเสบในช่องคลอดจะเริ่มดีขึ้น พร้อมทั้งมีค่า พี เอช เป็นกลางจึงช่วยสร้างสมดุลภายในช่องคลอดให้ชุ่มชื้นและลดการระคายเคืองได้ดีค่ะ บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับการสอดยาแบบเม็ด เราขอแนะนำยาแก้ตกขาวแบบสอดชนิดเจลที่ช่วยปรับสมดุลในช่องคลอด ลดกลิ่นเหม็นจากตกขาวและลดอาการตกขาวผิดปกติในกล่องบรรจุตัวยาทั้งหมด เจ็ด หลอดสามารถใช้ได้ครบ เจ็ด วันตัวเจลมีความบางเบาซึมไวหลอดบีบง่าย ราคาน่าคบ รวมถึงผลลัพธ์จะเริ่มดีขึ้นหลังจากใช้ไป สาม วัน ผู้ใช้หลายคนปลาบปลื้มกับผลลัพธ์ที่ได้คือ อาการตกขาวลดลงกลิ่นคาวหายไม่คันหรือระคายเคืองเหมือนก่อนและใช้สะดวกอย่างมากค่ะ หากคุณกำลังหายาแก้ตกขาวที่ช่วยบรรเทาอาการต่างๆของจุดซ่อนเร้นให้ดีขึ้น สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก สำหรับผู้มีปัญหาตกขาวกลิ่นและมีอาการคันร่วมด้วยขอแนะนำแบบเซรั่มจากยี่ห้อนี้ที่มีเนื้อบางเบา ซึมไวและไม่ทิ้งคราบเหนียวเนอะหนะ ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติเช่นสารสกัดจากกานพลูสารสกัดจากผิวของรังผึ้งวิตามินอีเป็นต้นซึ่งช่วยฆ่าเชื้อปลอบประโลมผิวลดอาการคันอักเสบและมอบความชุ่มชื้นให้จุดซ่อนเร้น อีกทั้งยังลดตกขาวและกลิ่นได้ดีค่ะ สำหรับสาวๆที่มีอาการคันจุดซ่อนเร้นหรือมีตกขาว แต่อาจจะไม่กล้าใช้ยาแก้ตกขาวทั้งแบบเหน็บและแบบสอด แนะนำว่าอาจจะลองใช้เป็นแบบเจลที่มาในรูปแบบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นดูก่อนได้ค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติและมีค่า พี เอช ที่สมดุลจึงอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นแต่สามารถช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี เหมาะกับผู้ที่ออกกำลังกายบ่อยสตรีมีครรภ์และช่วงที่กำลังมีประจำเดือน ซึ่งเป็นช่วงที่จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด